เอา ศิลป์แบบ เล่นวนเอาคลิปแบบเล่นวน เอาเสียงพิณใส่ก็ได้นะลุงท่านว่าอ๋อ ครับครับ ว่าสิลองเบิ่งหลายอย่างหลายก็เฮ็ดบ่เป็นดอกพี่ยุพิน แต่ขึ้นสตรีมกัน บ่เป็นแผลลืมแล้วบ่เฮ็ดบ่เป็นนะ สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับผม ขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจครับ ฝนตกฝนลงบ่น้อน้ำท่วมอยู่บ่ปีเนี่ย ทางคนน่ะผู้ใหญ่บ้าน ลุงโจว่าซั่นครับผม ขอบคุณครับนักล่าเห็ดขอบคุณผู้ใหญ่ครับ สงสัยครับลุงจงปีนี้ อ๋อ บ่ท่วมบ่ท่วมว่าแต่บ่แล้งก็ยังดีเนาะ ปีกายนี่ก็บ้านทางบ้านผู้ใหญ่ก็น้ำท่วมเนาะครับเนาะ ปีนี้สงสัยสิบ่ท่วมว่าซั่นว่า ก็ดีแล้วล่ะครับบ่ท่วมบ่แล้งก็ดีแล้วล่ะ ลุงจงมีเวลานิดนึงเลยเนี่ยก็เลย ได้ขึ้นไล่ครับบ่ได้ไปไส ว่าจะจับไก่แล้วเมื่อวาน ว่าจะจับไก่แล้วเมื่อวาน แต่มื้อนี้ก็เลยมีเวลาแหน่หน่อยนึง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนจากนักล่าเห็ดนะครับ นักล่าเห็ดก็เป็นอาจารย์ลุงจงอีกคนหนึ่งเนาะครับเนาะตั้งแต่สมัยลุงจงหา หลังคาหากระเบื้องหลังคามุงหลังคาพุ่นแหละ ก็ไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน นักล่าเห็ดให้เพิ่นเติมหลังคาให้เพิ่นหา บอกวิธีหาหลังคาหากระเบื้องมามุงหลังคาให้เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับรุ่นพี่ ขอบคุณหลายๆครับ ผู้ใดไปถึงฟังถึงฝันแล้วก็อย่าลืมไปให้กำลังใจ เพื่อนๆนะครับเด้อ บ่ลืมกันดอกครับบ่ลืมบ่ลืม แต่ว่าเวลาก็มีหน่อยครับนักล่า นักล่าเห็ด Channel เนาะบ้านเพิ่นเนาะ เลิฟเลิฟหกข้าลุงโจ้ว่าซั่นว่า ลุงสวว่าซั่นว่า สวซั่นครับครับ คิดฮอดคือเก่าเนาะลุงจงครับผมขอบคุณหลายๆครับ บ่ลืมหรอกครับลืมบ่ได้ดอกลืมกันบ่ได้ดอกเพราะว่า เฮ็ดจั่งใดก็บ่ลืมแต่ว่าหมู่หลายขึ้นก็เวลาก็น้อยลงเนาะครับเนาะ เพื่อนๆเฮาหลายขึ้น เวลาเฮาก็กลายเป็นน้อยลงสิซั่วสิวนเวียนซั่วสิเวียนไปครบรอบไปหากันเทื่อนึงก็โอ้โดนใช้เวลาโดน คันคนมีเวลาก็บ่เป็นหยังหรอกครับ ไอ้ลุงจงน่ะติมันเวลาหน่อยมันเป็นจังไดเป็นเวลาหน่อยๆเวลาหน่อยลงคือจัง เวลาเหลือน้อยบ่ <laughs> เวลาเหลือน้อย ว่าเป็นตะไปไว้ถึงไว้เนาะ มัน เวลามันหน่อยลงอีหลีเลยครับมื้อนึงมื้อนึงแป๊บๆ ครับครับบ่มีเวลาเที่ยวเลยแม่นอยู่ครับแม่นอยู่ ป้าเสริมบอกว่าสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนจ้าว่าซั่นว่า ป้าเสริม สิเข้าครัวแล้วมั้ง ซุมื้อนี้ก็ <laughs> เข้าครัวก็เล่นโทรศัพท์ได้ <laughs> เอาที่สบายใจเนาะลุงจงขึ้นหัวข้อไว้ก็เอาที่สบายใจนั่นแหละครับ เฮ็ดดินเฮ็ดหัวเอาที่สบายใจ พอดีทำความสะอาด พระครับมื้อนี้วันพระวันพระ ก็เลยเอาพระลงมาทำความสะอาด บ่ได้เฮ็ดคลิปหรอกครับคลิปกับพุ่นละหรือสิเอาจักหน่อยเอาไฮไลท์จักหน่อยเนาะ เอาไฮไลท์จักหน่อยใส่อีกคลิปนึง